สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับผมเทิงไอยวัฒน์ FC นะครับผมเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบเจอกันเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับผมก็เดือนละครั้งบ้างเดือนละ2ครั้งบ้างนะครับผมช่วงนี้ก็ ประเทศไทยก็ยังอยู่ในวิกฤตน้ำท่วมเป็นบางพื้นที่บางจังหวัดก็ จากกับผม ช่องนายเทิงไอยวัฒน์ FC นะครับผมและก็ FC ทุกท่านก็ขอร่วมเป็นกำลังใจ ให้พี่น้องที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ทางภาคเหนือแล้วก็ทางภาคอีสานบางจังหวัดนะครับเพื่อนๆแล้วตอนนี้ก็น่าจะมาถึง ภาคกลางภาคอะไรแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้นะเพื่อนนะ วันนี้ก็ผมก็มีพระนะเพื่อนนะก็เหมือนเดิมนะมีพระมานำเสนอพร้อมทั้งข้อมูลนะ เพราะข้อมูลจำนวนการสร้างนะครับผมก็เป็นพระอาจารย์ดิเรกนั่นเพื่อนนะวัดหนองทรายเป็นหล่อปั๊มนั่นเพื่อนนะเป็นหล่อปั๊มรุ่นแรกนั่นเพื่อนนะปี 2563 นั่นเพื่อนนะก็จะประมาณนี้นะกล่องก็จะประมาณนี้นั่นเพื่อนนะดูแล้ววันนี้ก็รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนั่นเพื่อนนะก็ ไปเลยนะครับเพื่อนครับ ก็ประมาณนี้นั่นเพื่อนนะ นี่ก็คือว่า มีการจัดสร้างอยู่หลายเนื้ออยู่เหมือนกันนั่นเพื่อนแต่ทีนี้ ผมก็นำมาเสนอเอาที่ว่า พอหาได้นั่นเพื่อนนะก็คือว่าสองเนื้อนั่นเพื่อนนะสองเนื้อที่ว่านำมาที่ว่า วันนี้ก็มีเนื้อกระไหลทองนั่นเพื่อนนั่นเนื้อกระไหลทองนี่เป็นอะไรที่ว่าเหมือนทองนะครับผมเหมือนทองคำมากนั่นเพื่อนนะ รุ่นนี้นะเป็นเนื้อกระไหลทองแล้วก็มีหล่อปั๊มแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งวันนี้ก็มารับชมรับฟังนะเพื่อนนะทีนี้ จำนวนการสร้างแล้วก็ วาระการจัดสร้างก็เดี๋ยว มารับชมอีกครั้งหนึ่งทีนี้ก็มาดู เป็นเนื้อดูกล่องก่อนก็ได้นั่นเพื่อนนะดูกล่องก็จะประมาณนี้นั่นเพื่อนนะ กล่องประมาณนี้นะเป็น ที่ระลึกไตรมาส63ก็คือปี63นั่นเองเพื่อนนะ เป็นของพระอาจารย์ดิเรกนั่นเพื่อนนะนี่นะข้างกล่องข้างหลังกล่องก็จะเป็น แบบนี้นั่นเพื่อนนะ นี่นะ ทีนี้แกะออกมาแล้วข้างในก็จะเป็น ที่ผมก็จะมี2สีนะกำมะหยี่กระไหลทองก็จะเป็นสีเขียวไอ้เรื่องกำมะหยี่นี้ผมก็ไม่มั่นใจนั่นเพื่อนนะก็น่าจะ ประมาณนี้นะกระไหลทองสีเขียว ส่วน เนื้อทองแดง ผิวรุ้งก็คือว่าเป็นสีม่วงนั้นเพื่อนนะกระไหล ไอเนื้อของกำมะหยี่เนี่ยกำมะหยี่ที่ว่ารองพระอยู่เนี่ยคือว่ามีหลายสีอยู่นั้นเพื่อนนะ ต่างเนื้อต่างสีไปเรื่อยๆนั้นเพื่อนนะเพราะว่ามีเนื้ออัลปาก้ามีเนื้อเงินเนื้อไม่ตัดปีกก็มีนั้นเพื่อนนะทีนี้ มาดูรายละเอียด รายละเอียดก็คือทำไมถึง เรียกผิวมันปูเพื่อนก็ดูนั้นเพื่อนนะนี่นั้นเพื่อนเห็นไหมอันนี้คือว่ายังไม่ตีกล้องนั้นเพื่อนนะก็คือว่าเดี๋ยวผมขยายให้ดูเลยเพื่อนจะได้ รับชมรับฟังไปพร้อมกัน นี่นั้นเพื่อนเห็นไหม นี่ก็คือว่าเวลาส่องไปหรือว่าดูเนี่ยก็จะเห็นแบบเป็นมันเห็นไหมเพื่อนไหมสีรุ้งอ่ะเห็นไหมสีม่วงสีอะไรเห็นไหมนี่แหละเขาเรียกว่า ทองแดงผิวรุ้งแต่ถ้าเป็นทองแดงมันปูนั้นผมไม่มีนั่นเพื่อนนะผมจะมีสองเนื้อ กระไหล เนื้อกระไหลทองก็จะประมาณนี้ไอ้ส่วนเรื่อง แยกบล็อกบล็อกนิยมบล็อกทองคำบล็อกหน้าแตกอะไรนั้นเพื่อนยังไม่ต้องไปดูนะเพื่อนนะดูให้เป็นพระแท้ประมาณนี้ก่อนก็โอเคนะ สำหรับรุ่นนี้ ปลอมนะผมยังไม่เคยเห็นนั่นเพื่อนนะ ส่วนตัวผมนะ ส่วนตัวผมยังไม่เคยเห็นก็คือว่าถ้ากล่องประมาณนี้ถ้ากล่องประมาณนี้ มีแบบนี้แล้วก็ แกะออกมาด้านในด้านในแล้วก็เป็นแบบนี้นั่นเพื่อนนะกล่องจะเป็นแบบนี้นะนี่นะเพื่อนนะนี่ด้านหน้าก็จะเขียนรายละเอียดแบบนี้นั่นเพื่อนนะนี่นะ ที่ระลึกไตรมาส63รูปหล่อ รูปเหมือนปั๊มรุ่นแรกนั่นเพื่อนนะพระอาจารย์อดิเรกนั่นเพื่อนนะอนุตตโรนะเพื่อนนะวัดหนองทรายจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเพื่อนนะนี่นะ แต่เก๋ผมยังไม่เห็นนะอาจจะมีหรือไม่มีผมไม่รู้นะเพราะว่าที่ผมได้มาผมก็เอาศึกษามาก็ประมาณนี้นั่นเพื่อนนะทีนี้ มาดู รายละเอียด ของ องค์พระ รายละเอียดขององค์พระด้านหน้าก็ จะเป็น เนื้อกระไหลทองนี่ก็จะสวยมากด้านหน้าก็จะเป็น รูปปั๊มเหมือนถ้าท่านนั่งสมาธินั่นเพื่อนนะก็คือ เขียนว่าอาจารย์เหล็กนะไม่ใช่อาจารย์ดิเรกนะด้านหน้านั่นเพื่อนนะ เพื่อนๆถ้าเข้าใจว่าหล่อปั๊ม หล่อปั๊มกับเหรียญหล่อมันกับหล่อ โบราณมันคนละอย่างนะหล่อปั๊มก็คือว่าเขาหล่อมาเสร็จแล้วก็มาปั๊มตัดนี่นะเพื่อนนะปั๊มตัดก็จะเป็นรอยตัดเพื่อนๆเห็นไหมผมไม่ชี้นะรอบองค์พระเห็นไหมจะเป็นรอยปิ้นรอยปิ้นก็คือว่าตัดจากหน้าไปหลังนั่นเพื่อนนะปั๊มตัดจากหน้าไปหลังเพราะฉะนั้นพอปั๊มตัดเสร็จปุ๊บก็จะมี เดี๋ยวขยายกล้องดีกว่าว่าตีกล้องมันก็ ไม่ชัดเท่าไหร่นี่ผมว่าขยายอย่างนี้ก็โอเคแล้วนั่นเพื่อนนะ เพื่อนเห็นไหม จะมีรอยตัดนั่นเพื่อนนะเป็นรอยตัดนี่นะ รอยตัดข้างนี่คือว่าตัดจากด้านหน้า ไปด้านหลังนั่นเพื่อนนะ นี่นะก็จะเป็นรอยปิ้นแบบนี้นั่นเพื่อนนะ ส่วนโค้ดนี้ก็จะมีอยู่หลายโค้ดนะอันนี้จะเป็นโค้ดแบบ เป็นแบบขีดขีดดาวกระจายก็มีอักขระอยู่ตรงกลางนั่นเพื่อนนะ นี่นะมีปั๊มโค้ดมีทุกองค์นั่นเพื่อนนะเป็นกิ่งนะกิ่งจะดังนั่นเพื่อนนะ กิ่งจะดังนั่นเพื่อนนะ เป็นปั๊มกิ่งนั่นเพื่อนนะ นี่นะประมาณนี้นะ ด้านหน้าด้านหลังทีนี้มาดูใต้ฐานเพื่อนดูใต้ฐานใต้ฐานนี่ก็จะเป็นรอย เจียรอยตะไบเนี่ยเพื่อนเนี่ยแบบนี้นะ นี่นะ รอยเจียรอยตะไบ เห็นไหมเพื่อน บางทีแสงเสงวันนี้ก็อาจแสงจ้าไปหน่อยหนึ่งนั่นเพื่อนนะแต่ก็โอเคนะ ดูแบบนี้ก็โอเคนั่นเพื่อนนะนี่นะ จะเป็นแบบเอกลักษณ์เลยนะใต้ฐานนั้นเพื่อนนะเป็นทุกองค์ทุกเนื้อสำหรับที่ว่าเป็นปั๊มตัดนะที่ว่า แบบไม่ตัดปีกก็มีนั่นเพื่อนนะแบบไม่ตัดปีกก็มีนะนี่นะจะเป็นรอยแบบนี้เห็นไหมเพื่อน นี่เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้นะหล่อปั๊มปี63นะอาจารย์ดิเรกนะวัดหนองทรายนั่นเพื่อนนะ นี่นั่นเพื่อนนะ นี่ ผิวรุ้งก็คือว่าเพื่อนส่องไปเนี่ยก็เนี่ยมองดูเงี้ยเพื่อนก็จะดูรู้ว่ารุ้ง ผิวรุ้งนั่นเพื่อนนะ นี่นะ แล้วแต่เพื่อนๆท่านใดจะชอบ ผิว รุ้ง กระไหลทองผมมีมา2เนื้อนั่นเพื่อนนะ ก็สอบถามก็คือว่าราคาที่ว่า ปกติก็น่าจะนิ่งแล้วนั้นเพื่อนนะ ถามว่ากระไหลทองทำไม สร้างเยอะกว่าทำไมนิยมกว่าผิวรุ้งอันนี้ก็คือว่าเนื้อกระไหลทองก็คือว่ามันมีบล็อกทองคำแล้วก็คือว่ามีความสวยงามนั่นเพื่อนนะเนื้อกระไหลนะส่วนเนื้อผิวรุ้งนี่ผมบอกราคาไปเลยก็ได้นะผิวรุ้งนะณตอนนี้นะเพื่อนนะผมเปิดอยู่ที่1,600นั่นเพื่อนนะในกลุ่มก็จะอาจจะอยู่ 1,700 1,800 อันนี้ก็บวกค่าส่งไปครั้งละ50ผิวรุ้งนะผิวรุ้งก็คือองค์นี้นะ องค์นี้ อยู่ที่1600นั่นเพื่อนนะส่วนเนื้อกระไหลทองเนื้อกระไหลทองนี่ก็ อยู่ที่ หลัก2ขึ้นนะผมเอา2,000ถ้วนนั่นเพื่อนนะ2,000ถ้วนนะสำหรับเนื้อกระไหลทองบล็อกธรรมดานั้นเพื่อนนะมันจะมีบล็อกทองคำต่างอีกนะส่วนอันนี้โค้ดด้านหลังอันนี้ก็จะเป็น ผม ตีว่าเป็นเลข1แล้วกันนั่นเพื่อนนะเป็นเลข1นั่นเพื่อนนะนี่นะ น่าจะเป็นเลข1อยู่ นี่นะเพื่อนนะ เป็นเลข1ไทยนะ เลข1ไทยแล้วก็ต่อเข้าไปนั่นเพื่อนนะ นี่นั่นเพื่อนนะ แต่ผมจะลองตีกล้อง ดูตรงโค้ดนะเพื่อนๆจะได้แยกจำว่าเผื่อเพื่อนๆท่านใดมีแล้ว เลขโค้ดเหมือนกันไหมอะไรประมาณนี้นั่นเพื่อนนะ นี่เดี๋ยวผมลองตีกล้องดูแป๊บหนึ่ง เนี่ยกล้องแล้วไม่นิ่งเลยเพื่อน น่าจะเป็นเพราะแสงหรือเปล่า แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมดูกล้องอีกตัวหนึ่งนะเพื่อนนะแป๊บหนึ่งนะเพื่อนนะ เนี่ยจะเป็นเลขหนึ่งแบบนี้นั่นเพื่อนนะ เป็นเลขหนึ่งแบบนี้นั่นเพื่อนนะ เดี๋ยวลองลดอันนี้ลงไป ลองใช้กล้องตี นี่นั่นเพื่อนนะโอเคนั่นเพื่อนนะเนี่ยโค้ดด้านหลังนะ ประมาณนี้นั่นเพื่อนนะ เหมือนเป็นเลขหนึ่งแล้วก็ปั๊มลงไปเนี่ย มีทุกองค์นั้นเพื่อนนะมีทุกองค์แล้วเพื่อนดูความคมชัดนะหล่อปั๊มนะ ไม่ใช่หล่อแบบโบราณนั้นเพื่อนเป็นหล่อปั๊มนั้นเพื่อนนะดู เส้นสายละเอียดแล้วผิวจะลุ้งลุ้งลุ้งม่วงม่วงแบบนี้เลยนะเขาก็เลยเรียกว่าทองแดงผิวลุ้งนั้นเพื่อนนะส่วนทองแดงมันปูนั้นก็อีกสีหนึ่งนั่นเพื่อนนะ ทีนี้ดูความคมชัดนั่นเพื่อนนะนี่นะ ด้านหน้า นี่นะด้านหน้าก็จะเป็น บางคนเขาก็เรียกว่าบล็อกหน้าแตกบล็อกหน้าแตกคืออะไรบล็อกหน้าแตกก็คือจะมีเส้นแตกเนี่ยเพื่อนไหมตั้งแต่จมูกนะตั้งแต่จมูกเพื่อนเห็นเนาะ เนี่ยตั้งแต่จมูกจมูกไล่ลงมาปากเลยเป็นเส้นขีดตรงเส้นแตกเนี่ยเพื่อนนะเห็นไหม ผ่าตรงกลางนี่เป็นผิวลุ้ง นี่ดู องค์ประกอบ นี่เห็นเพื่อนนะเส้นสายรายละเอียดโอเคเลยนั่นเพื่อนนะ ทีนี้มาดู เนื้อ กระไหลทอง กระไหลทองเนี่ยเพื่อนดูนี่เห็นไหมกระไหลทองจะเป็นโค้ดตัวนี้นั่นเพื่อนนะดูนั่นเพื่อนนะเห็นไหม นี่เนี่ยจะมีอักขระอยู่ตรงกลางแล้วก็จะเป็นเส้นรัศมีนั่นเพื่อนนะ นี่นะเพื่อนอันนี้กระไหลทองนะ นี่ประมาณนี้นั่นเพื่อนนะ นี่อย่างนี้ชัดแล้วเพื่อน เป็นเส้นขีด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 ล้อมล้อมวงวงแล้วก็มีอักขระอยู่ตรงกลางนั้นเพื่อนนะ นี่รายละเอียดเหมือนกันปั๊มจากข้างหน้า มาก็จะเป็นรอยปั๊มรอยตัดนะเพื่อนนะ ที่มาดูด้านหน้า ด้านหน้าอันนี้ก็เป็น บล็อกหน้าแตกเหมือนกันนะมีเส้นแตกเหมือนเพื่อนนะอยู่ที่สันจมูกกันเพื่อน มันเห็นนะ อยู่ที่สันจมูก เนื้อกระไหลทอง นี่นะเนื้อมวลสาร รายละเอียดเส้นสายรายละเอียดนะโอเคนั่นเพื่อนนะ ทีนี้ เพื่อนๆก็อยากจะรู้ว่า รุ่นไหนสร้างเท่าไหร่ผมก็จะมีประวัติคร่าวๆนั้นเพื่อนนะเพื่อนๆก็ฟังไปเรื่อยๆนั้นเพื่อนนะคลิปผมไม่ยาวนั้นเพื่อนนะได้สาระได้ความรู้นั้นเพื่อนนะ ได้สาระได้ความรู้นั้นเพื่อนนะนี่นั้นเพื่อนนะ เนื้อกระไหลทองผมมี2เนื้อนะตอนแรกก็มีอยู่หลายองค์อยู่นะเพื่อนแต่นี้ก็ยังพอมีแบ่งปันนั่นเพื่อนนะราคาก็ถือว่าอยู่กลางๆนั่นเพื่อนนะไม่ถูกไปไม่แพงไปก็ตาม เขาเรียกว่า ตามกระแสแล้วกันนั่นเพื่อนนะ ทีนี้ มาดู จำนวนการสร้างนั้นเพื่อนนะจำนวนการสร้างนะหล่อปั๊มนะปี 2563 นั้นเพื่อนนะ เป็นไตรมาส 63 แล้วกัน รุ่นแรก ก็มีเนื้อที่สร้างก็มีเนื้อทองคำนั่นเพื่อนนะเนื้อทองคำนี้ก็ จัดสร้างที่379องค์นั่นเพื่อนนะเนื้อนาค ก็จะมี32องค์แล้วก็มีนาคไม่ตัดปีกนาคไม่ตัดปีกนี่ก็คือว่ายังไม่ได้ตัดก็คือไม่มีรอยตัดนั่นเพื่อนนะก็ยังเหลืออยู่เต็มนะอันนั้นอยู่3องค์นั่นเพื่อนนะแล้วก็มีเนื้อนวะกับดำเนื้อนวะกับดำนี่ สร้าง351องค์นั่นเพื่อนนะผมไม่ได้มีนะผมก็จะบอกไปแล้วก็มีนวะกับดำ ทองกับดำก็อาจจะเป็นหน้าหลังอันนี้มี3องค์แล้วก็มีเนื้อตะกั่วเนื้อตะกั่วนี้น่าจะเป็นตะกั่วรองพิมพ์นั่นเพื่อนนะเพราะว่ามีจำนวนการสร้างแค่องค์เดียว ทีนี้ก็มีเนื้อเงินเนื้อเงินนี่ก็สร้างอยู่ที่ประมาณ 5,444 องค์นั้นเพื่อนนะแล้วก็มีเนื้อกระไหลทองก็นี่นะกระไหลทองที่ผมนำมาเสนอเนี่ยกระไหลทองนี่สร้าง 28,589 องค์นั้นเพื่อนนะแล้วก็มีทองแดงผิวรุ้งก็คือองค์เนี้ย องค์เนี้ย ที่ผมนำมาเสนอเนี่ยก็คือว่าสร้าง 17,358 ก็คือว่าเนื้อกระไหลทองสร้างเยอะนะแต่ว่า คนนิยมกว่าเพราะว่ามีบล็อกทองคำเนี่ยเพื่อนนะ ทีนี้ เนื้อต่อไปก็จะเป็นเนื้ออัลปาก้าเนื้ออัลปาก้านี้ก็จะสร้าง 499 องค์ ต่อไปก็มีทองแดงมันปูทองแดงมันปูก็จะคล้ายๆกับทองแดงผิวรุ้งน่ะก็คือว่าเป็นมันปูก็คือว่าจะออกสีน้ำตาลนั่นเพื่อนนะแต่ไม่มีผิวรุ้งอันนี้สร้างอยู่ที่ 5,000 องค์นั่นเพื่อนนะแล้วก็มีทองเหลืองนะทองเหลืองนี่แจกนั่นเพื่อนนะแจกในงานแจกในพิธีนี่ก็ 5,000 องค์นั่นเพื่อนนะ เนื้อทองเหลืองนี่ไม่มีกล่องนั่นเพื่อนนะ ไม่มีกล่องแบบนี้นะเนื้อทองเหลืองนะ เนื้อทอง เนื้อทองเหลืองจะไม่มีกล่องนั้นเพื่อนนะ จำไว้ว่าเนื้อทองเหลืองจะไม่มีกล่องไม่มีกล่องแบบนี้นั้นเพื่อนนะไม่มีใส่กล่องใส่อะไรเดี๋ยวเพื่อนๆไปเห็นอันนี้ทำไมไม่มีกล่องอะไรเงี้ยเอาอันนั้นเพื่อนได้เนื้อทองเหลืองนั้นเพื่อนนะ เนื้อทองเหลืองจะไม่มีกล่องใส่แบบนี้นั่นเพื่อนนะ โอเคนั่นเพื่อนนะเข้าใจตรงกันทีนี้ก็มีนวะไม่ตัดปีกนวะกับดำนะ17องค์แล้วก็มีอาบาก้าไม่ตัดปีกก็261องค์นั้นเพื่อนนะแล้วก็มี ทองแดงผิวรุ้งไม่ตัดปีกอันนี้27องค์อาบาก้าไม่ตัดปีกนี่261องค์นั้นเพื่อนนะ สร้างทั้งหมดก็ประมาณนี้เพื่อนนะ10 กว่าเนื้อนั้นเพื่อนนะสร้างทั้งหมด10 กว่าเนื้อทีนี้ เพื่อนๆก็ ผมก็จะบอกประวัติส่วนประวัติของพระอาจารย์ดิเรกเพื่อนๆก็ ที่ อยู่ในกลุ่มหรือว่ารู้แล้วอะไรแล้วก็อาจจะ รู้ผมก็จะมาบอกคร่าวๆนั้นเพื่อนนะจะมาบอกคร่าวๆก็คือว่า พระอาจารย์ดิเรกนะท่านก็เกิด ท่านเป็นคนจังหวัดสุพรรณบุรีนะเพื่อนท่านเกิดอยู่ที่ หมู่บ้านเกิดอยู่บ้านหนองราชวัฒน์แล้วกันเพื่อนท่านเกิดอยู่ที่ บ้านหนองราชวัฒน์ก็คือว่าท่าน เรียนศึกษาตั้งแต่ป.1 ถึงป.6 ก็คือเรียนอยู่ที่บ้านเกิดของท่านทีนี้ ท่านก็มาเรียน โรงเรียนมนั้นเพื่อนนะก็คือม.1 ถึงม.6 นี่ที่ หนองยะไซ เรียนอยู่หนองยะไซทีนี้ก็คือว่าประวัติความเป็นมาหรือว่าท่านให้สัมภาษณ์ช่องหนึ่งรายการหนึ่งแล้วกัน ก็คือว่าท่านบอกว่าถามว่าทำไมท่านถึงบวชก็คือว่าท่าน ไม่ค่อยสบายก็คือว่าเป็นมีโรคประจำตัวเป็นโรคลมชักนั่นเพื่อนนะเพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วนะท่านก็เลย โยทางโยมพ่อของท่านก็คือว่าอาจจะบนไว้อะไรไว้เงี้ยก็คือว่า ถ้าหายขาดก็ จะบวชพระบวชเณรนี่นั่นเพื่อนนะ ตั้งแต่ 3-4 ขวบนั่นแหละท่านก็เริ่มมีอาการตั้งแต่ 3-4 ขวบนะทีนี้พอท่านเรียนจบก็ท่านจะบวชเณรประมาณสักอายุประมาณสักน่าจะอยู่จบ ชั้นม.6 นั้นเพื่อนนะก็คือว่าอายุสัก 17-18 นี่ท่านบวชเณรแล้วท่านก็บวชตั้งแต่นั่นมาจนถึงปัจจุบันก็คือว่า พอท่านครบรอบ อายุบวชก็คือว่า20 ปีน่ะท่านก็บวชเป็นพระต่อมาเรื่อยจนถึงปัจจุบันนี้นั่นเพื่อนนะก็คือว่าท่านบวชตั้งแต่วันที่ 1 มีนาปี 2553 นั่นเพื่อนนะท่านเกิดวันอาทิตย์ที่19 สิงหาคมพ.ศ. 32 533 นั่นเพื่อนนะ ชื่อท่านก็คือว่าชื่อ อดิเรกสว่างศรีนั่นเพื่อนนะทุกวันนี้พรรษาท่านก็อยู่ที่ 34 พรรษานั้นเพื่อนนะคือว่าท่านก็บวชมาเรื่อยนะอันนี้ก็เป็นประวัติคร่าวๆนั้นเพื่อนนะเพราะว่าประวัติท่านส่วนมากถ้าพระมีกระแสดังเพื่อนๆก็จะรู้อยู่แล้วแต่ว่ามารับชมรับฟังจากช่องผมอีกสักครั้งหนึ่งจะได้เพิ่มเติมจะได้เสริมความรู้นั้นเพื่อนนะเพราะว่าเข้ามาในช่องผมแล้วก็อย่างน้อยๆเพื่อนมารับชมเพื่อนก็ได้ความรู้ได้สาระได้ข้อมูลตรงนี้ไปนั่นเพื่อนนะประดับความรู้ไว้เวลาเพื่อนๆไปคุยหรือว่าไปเจอพระ ที่นู้นตามแผงพระหรือว่าในบ้านหรือว่าตามเพื่อนเพื่อนจะได้รู้ว่ารุ่นนี้เขาสร้างเท่าไหร่เท่าไหร่นะเพื่อนนะ ก็ลองติดต่อมาดูนั่นเพื่อนนะสำหรับเพื่อนท่านใดที่อยากจะได้ไป ไว้บูชาหรือว่าเป็นตัวอย่างนั่นเพื่อนนะก็ลองทักมาอันนี้ก็ผมอยู่ก็ปล่อยอยู่ที่ 1,600 กับ 2,000 นั่นเพื่อนนะอันนี้ผิวรู้ผมรับประกันเลยคือว่าณเวลานี้น่าจะถูกนะน่าจะถูกกว่า <laughs> ก็อาจจะถูกกว่า มือใหญ่หรือว่าช่องใหญ่ก็อาจจะขายแพง 1,700 1,800 แต่ผมอยู่ที่ 1,600 นั้นเพื่อนนะบวก ค่าจัดส่งค่าปัจจัยปลายทางก็ บวกไป ตามเปอร์เซ็นต์นั่นเพื่อนนะส่วนเนื้อกระไหลทองเนื้อกระไหลทองนี่ก็คือว่าเป็นอะไรที่ว่าคนเขาชอบก็คือว่าตอนแรกผมมีอยู่หลายองค์นี้ก็ปล่อยไปปล่อยไปเรื่อยนั่นเพื่อนนะก็พอมีแบ่งปันเพื่อนก็ทักมาส่วนกระไหลทองก็อยู่องค์ละ 2,000 บาทนั่นเพื่อนนะคลิปนี้ก็ฝากไว้นั่นเพื่อนนะเข้ามา ผมก็เอานำความรู้เท่าที่ผมมี นำมาเสนอให้เพื่อนทุกคนได้รับชมรับฟังก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนั้นเพื่อนนะก็ขอให้เพื่อนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนั้นเพื่อนนะร่ำรวยเงินทองทุกท่านนั้นเพื่อนนะสวัสดีครับผมสวัสดีครับ